ข่าววันนี้นะคะเราจะคุยกันถึงประเด็นที่สิบตำรวจโทหญิงทำร้ายร่างกายอดีตทหารรับใช้นะคะแต่ว่าจะไม่ได้เจาะลึกกันถึงเรื่องของคดีความเพราะว่าเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคดีมันเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วคุณผู้ชมมันก็จะไปที่ตำรวจแล้วค่ะไปตรวจสอบดูว่าตกลงแล้วเนี่ยกระบวนการในความผิดเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนอะไรยังไงไปแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะที่
ทหารอเมริกา ฝากได้ไหม
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะที่มีข้อกังขาจากสังคมก็คือการตรวจสอบเชิงลึกทั้งในแง่ของกระบวนการในการเข้าเป็นตำรวจของสิบตำรวจโทหญิงท่านนี้นะคะรวมถึง
เฮ้ยทหารอเมริกามีเส้นมีสายเข้ามาเป็นทหารอเมริกาได้บ่ <laughs> เฮ้ย
ท่านนี้นะคะรวมถึงหน้าที่ต่างๆที่รับตำแหน่งมานะคะเส้นทางไทม์ไลน์ตั้งแต่เข้ารับเป็นตำรวจตั้งแต่ปี หกสิบ มาจนถึงปี หกสิบห้า มันมีความเชื่อมโยงกับหลายฝ่ายค่ะคุณผู้ชมคะสิบตำรวจโทหญิงคนนี้นะคะคุณผู้ชมปรากฏว่าเขาเนี่ยมีผู้ใหญ่ระดับสูงนะคะฝากเข้ารับทำงานในการเป็นตำรวจหลังจากนั้นแล้วนะคะก็นำชื่อไปช่วยราชการในกอรมนภาคใต้แต่ตัวเขาเนี่ย ไปรับเบี้ยไปรับเงินเดือนจากทางฝั่งภาคใต้ด้วยทางฝั่งตำรวจด้วยแต่ไม่ได้ไปปฏิบัติราชการที่นั่นนะคะมันก็เลยมีข้อกังขาถึงคนที่เขาต้องมีหน้าที่เสี่ยงภัยจริงๆถึงความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นอ่ะอันนี้ก็ว่ากัน
เฮ้ย ผมมีเงินสักห้าแสนสักล้านหนึ่งอ่ะ ผมยัดได้ไหมอ่าคุณให้ตำแหน่ง ทหารเท่านี้ท่านนี้ได้หรือเปล่านะ
อย่าลืม
Subscribe
Subscribe ทั้งสองคน รักทั้งสองคน
เป็นการกำลังเปิด ตอนนี้ก็นี่ นี่กำลังเป็นดูว่าเรือลำนี้ถูกสร้างมาหนึ่งค่ายนี้ยังหลงไหลความเป็น ทหารเรือมากน้อยแค่ไหนต้องตามมาดูครับ
เอาครับมา อาร์มี่มาตั้งบูธด้วย ไหนที่อาร์มูอาร์มี่ เอา เฮ้ยน้องๆ น้องๆของพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เหยื่อมากี่คนครับวันนี้
วันนี้มามาสองคนนะ
ไม่เหยื่อเหยื่อ
เหยื่อ
เหยื่อ หลอกมาได้กี่คนแล้วเนี่ยเอ้ย
เป็นร้อยนะครับเพราะว่าคนอยากเข้า ยู เอส
อ่าเห็นไหมเออ
ผมไม่อยากได้
เนี่ย
ปากกาที่ไม่มีคุณภาพดีครับ
โอ้มีอะไรบ้างเนี่ยแจกโอ้ hand sanitizer
ของของดีต้องอยู่ข้างหลังครับไม่งั้นเดี๋ยวคนหยิบไปเร็ว
มีของทุกอย่าง โอ้โห
จ่าอยากได้อะไรครับ
อยากได้หัวใจเธอ
จ่าจ่า ผมให้แล้วตั้งแต่เมื่อเช้าครับ
ครับผม โอ้สุดยอดครับสุดยอด ขอให้คน sign up เยอะๆนะครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้คนเต็มบูธ ยู เอส Army
เอาเลย ต้องอย่างนี้สิ
จ่าอยากเปลี่ยนใช่ไหมมานั่งเลย
ต้องอย่างนี้ เอออยากเปลี่ยนมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว retire Navy แล้วก็มาเป็น
สุดยอด
mentor ให้พวกเรา
อ่า แล้วแล้วอ่าถ้าเราจะสมัครเราติดต่อกันยังไงครับ เบอร์โทรบอกไหม
อืมผมชื่อจ่าจรนะครับ
ครับ
ห้าหกสอง ห้าสามแปด เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับผม ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเอ่อ ไอ จี Facebook
โอ้โห
เอ่อรบกวนเอ่อนี่เลยครับผม
โอ้โห สแกนโค้ด เรียบร้อยเลย
โอเค
สุดยอดครับ แล้ว cover area ไหนได้ไหนบ้างครับ
อืมผมอยู่ที่ แอล เอ County เนี่ยครับผมอยู่ที่ Long Beach แต่ว่าสามารถสมัครได้ทุก state เหมือนกัน นี่มิกกี้มิกกี้เก่งมาก
มิกกี้
สวัสดีครับสวัสดีค
ครับผม
โอ้โห
รับจ่ามิกกี้ครับ เป็นเพื่อนกับคุณจอนครับ เราสองคนเป็นคนไทยแค่สองคน
โอ้โห
เราทำอยู่ในแคลิฟอร์เนียแต่ช่วยช่วยคนไทยได้ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลย
ใช่ครับทุก state เลยครับผม
ทุก state เลยครับ ผมช่วยมาหลายคนแล้ว
ต้องมาละ
นี่ success story อยู่นี่อ่
ครับครับ
ต้องมาละ
า
ครับ
ต้องมาละ เดี๋ยวจ่าจะส่งเหยื่อมาเยอะ
แล้วมีคำถามอะไรติดต่อติดต่อเรามาเลยครับ
ครับผมมีอะไรติดต่อมาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่าโอจะ tag เราใช่ไหม
ๆแท็กเลยครับวันนี้นะโอ้
โอเคดีดีดี
สุดยอดครับ
จอจ่าโอ
อ๋อวันนี้เรามาทำอะไรครับ เป็นอีเวนต์อะไรครับวันนี้
เอ่อ Thai New Year ครับ เรามา set up booth ให้ให้ข้อมูล มาเดินขบวน มาโชว์หน้าทำทำเพื่อหลาย ๆ ครับ
โอ้โห
แต่ไหนๆก็
ไทย represent มากวันนี้
ไป represent ครับวันนี้
ครับใช่ครับพยายามอยากเป็นเหมือนจาโอดัง ๆ เหมือนกัน
โอ้ ย
จะเหมือนเหมือนจาโอเหมือนเหมือนคุณมาร์คตำรวจ พยายามอยากดังเหมือนกัน แต่ไม่รู้จะสู้ไหวไหม
เดี๋ยวดังแล้วจัดให้
โอ้โห ได้ครับจะได้เข้ามา challenge กัน
เอ
เข้ามาช่วยช่วยเอ่ออยากให้
อครับ
ครับครับ
น้องๆคนไทยทุกคนเอ่อไม่ใช่ว่าในเอ่ออเมริกาจะมีงานจำกัดสำหรับพวกเรานะครับผม อยากจะให้รู้ว่าพวกเราเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ Army Navy Air Force
Firefighter
ทุก
ครับ
นะครับ
อย่าง
ประตูมันเข้ามาอยู่ในประเทศแล้วประตูเปิดได้ครับแค่เราต้องต้องมาสมัครต้องมาหาวิธีทำครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
ไม่จำเป็นต้องทำเอ่องานเดิมๆมันมันมีงานให้เลือกหลาย ๆ ครับ ในประเทศนี้ครับ
ครับ
อย่า limit ตัวเอง
โอ้
ใช่ครับ
ใช้ potential ของตัวเองให้มากที่สุด
ครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวสู้ๆตลอด
นะครับผม
โอ้ ขอบคุณครับผม
ครับครับ
โอเค
ครับ
สวัสดีครับ
โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองท่านที่เพิ่งเห็นไปนะครับ น้องสองท่านนั้นก็คือ Recruiter หรือแผนกหาคนเข้ามาเป็นทหาร น้องสองคนนั้นทำให้กับกองทัพบกนะครับ แล้วก็มีพี่ป้อมอีกคนหนึ่งนะครับ พี่ป้อมแกก็ไปทำให้กับหน่วย National Guard ส่วนจาก็เป็นของกองทัพเรือ แต่มันเป็นแบบนี้ครับ เอ่อเราจะมีแผนกแบบที่น้องที่ทุกท่านได้เห็นไปนะครับ อย่างกับสองท่านนั้นนะครับ แล้วก็ตัวจ่าด้วยนะครับ แต่จ่านี้จ่าไม่ได้ไปลงสนามเหมือนน้องๆแล้วนะครับ จ่าจะทำงานเหมือนเป็นพวก inspector หรือเป็นครูฝึกซะมากกว่าตอนนี้สอนสอนฝรั่งนะครับ ให้ไปเป็นการให้ไปเป็นหน่วยที่หาคนนะครับ ให้ไปคุยกับคนให้ไป เชื้อเชิญคนเข้ามาเป็นทหารนี่คือตำแหน่งของจ่าแต่เมื่อก่อนจ่าก็เคยทำเหมือนน้องๆสองท่านที่ทุกท่านได้ชมอยู่นะครับ คือแบบนี้ครับ น้องๆพวกเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะไปตามบ้านตามเมืองต่างๆ แล้วเราจะมีทั่ว อเมริกาในเลยนะครับ แล้วเวลาคนไปสมัครทหารเนี่ยเขาก็ต้องไปหาคน เหมือนที่ ทุกท่านได้เห็นก็คือตัวสองคนน้องน้องสองคนนั้น แล้วก็ตัวหรือตัวจ่าหรือว่าใครก็ได้ที่ทำตำแหน่งนั้น เราไม่ต้องจำเป็น เราไม่จำเป็นต้องไปในค่าย เราไม่จำเป็นต้องไปอ่าไปไปยืนรอแล้วก็รอคิว คือเรารับสมัครทั้งทุกวัน เราส่งออกทหารทุกวัน เรารับสมัครจันทร์ถึงศุกร์ครับผมนะ คราวนี้พอไปเจอทหารเราเรียกว่า recruiter นะครับ ที่เหลือก็ recruiter ก็จะแนะนำเลยว่าให้เอาเอกสารตัวนี้มา ให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้อ่ากรอกตัวนี้กรอกประวัติสิบปี กรอกประวัตินู่นประวัตินี่ นะ คือทุกคนน่ะไม่ว่าจะ นามสกุลอะไร ลูกใครหลานใคร มึงรู้ไหมพ่อกูคือใครไม่มีครับไม่สนใจ recruiter พวกนี้ถูกฝึกมาให้อ่าเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะรวยจะจนจะเข้ามาสมัคร คุณมีมาตรฐานเดียวนะครับ คราวนี้เนี่ยทุกท่านก็เข้ามากรอกเอกสารเหมือนกันหมด คราวนี้เนี่ยพอกรอกเอกสารเสร็จแล้วก็ส่งให้เขาไปทำข้อสอบ ข้อสอบตรงนี้แหละ จะเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะไปต่อได้หรือเปล่านะ ขั้นตอนแรกก็คือข้อสอบเลย ข้อสอบก็จะเป็นเลขอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีวิทยาศาสตร์ มีพวก mechanic พวกอะไรต่างๆ พวกนั้นก็จะหาสายงานให้ แต่วิชาหลักๆที่ให้คะแนนรวมนะครับ ก็จะมีอังกฤษกับเลข น้องๆก็ต้องสอบ อ่ะคำถามมาละสิ เอาจ่าเงินยัดได้ไหม ไม่ต้องสอบอะ จ่าช่วยได้บอโอ้โหไม่ได้ เฮ้ย จ่า ลูกผมเนี่ยเป็นไหนเนี่ยนะนะ ผมเนี่ยตำแหน่งเนี่ยนะ ผมฝากลูกบ่ได้ อเมริกาทำบ่ได้ คือถ้าใครทำแบบนั้นหนึ่งหลอกตัวเองว่ามันทำไม่ได้ ระบบมันมันไม่เอื้ออำนวย และถ้าทหารคนไหนไปรับปากมันน่ะโง่ โง่เพราะสุดท้ายมันก็ถูกไล่ออก แล้วทหารเขาจะไปทำตัวให้ตัวเองถูกไล่ออกทำไมนะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะไปยัดเอาเงินยัดแล้วคิดว่าจะฝากเขานั่นโอ้ยมันบ่มีในกองทัพอเมริกานะครับ นะสรุปแล้วมันไม่มี พอทุกคนทำข้อสอบหมดมาตรฐานเดียวอย่างที่จ่าบอก มาตรฐานเดียวทำข้อสอบไม่ผ่านคุณก็กลับบ้าน สอบใหม่อีกสามสิบวัน แต่คุณสอบผ่านไปต่อ อ่ะ คราวนี้ไปต่อไปทำอะไรเหรอครับ ตรวจร่างกาย ตรงนี้ที่ตรวจร่างกายนี่คือตรวจดูสุขภาพนะครับ ว่า ส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่มีแผลเป็นอะไรไหมมีโรคอะไรหรือเปล่าในอดีต คือถ้าคุณมีประวัติเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่สายตา หมอเหล่านี้นะครับ เป็นหมอพลเรือนนะไม่ใช่หมอทหาร เพราะไม่งั้นหมอทหารให้เข้ามากันหมดทุกคนใช่ไหม เขาก็จ้างพลเรือนมาตรวจ แล้วพลเรือนพวกนี้เขาก็มี license มีใบ อนุญาตให้เขาทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะซื่อตรงในหน้าที่ของเขา เขาจะมาบอกทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นว่าคนนี้มีโรค โรคนี้โรคนี้ แต่จะลบข้อมูลนั้นไปแล้วให้เข้ามาบ่ได้ มันทำบ่ได้ หมอพวกนี้คือคือเขาถูก system มันถูกสร้างมาเพื่อ เลือกให้เป็นหมอพลเรือน ถ้าเป็นหมอของทหารนี่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเข้ามา มันก็อาจจะมีอยู่ แต่โดยการที่ว่าทางกองทัพกำหนดไว้เลยว่า ต้อง เป็น เป็นหมอพลเรือนนะครับ ก็ตรวจร่างกาย นะครับ ตรวจร่างกายเสร็จ ถ้าคุณมีปัญหาคุณก็ต้องไปเคลียร์ก่อน ถ้าคุณเคยมีประวัติโรคนู่นโรคนี่ แผลเป็นแผลเป็น กระดงกระดูกหัก อย่างน้อยเนี่ย ประมาณปีครึ่ง ขอให้แบบกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็มีจดหมายจากหมอว่าคุณเหมือนปกติแล้วนะครับ ก็สามารถไปต่อได้พอพอคราวนี้เนี่ยผ่านข้อสอบไปอ่าผ่านตรวจร่างกายไป ต่อไปก็คือการตรวจประวัติ ตรวจประวัติก็คือจะถามว่าคุณเคยมีคดีอะไรไหม คุณเคยจับอะไรไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค งั้นก็ไปต่อ พอตรงนั้นเสร็จก็เลือกงาน เลือกงานเสร็จเขาก็จะบอกว่า โอเค คุณกลับมาอีกเดือนนึงนะ แล้วคุณจะถูกส่งออกไป Basic Training ก็คือโรงเรียนทหารนั่นเอง นี่แหละครับ ขั้นตอน มาตรฐานเดียว มาตรฐานเดียว ไม่มีเส้น ไม่มีสาย ไม่มียัด ไม่มีนามสกุลใคร ไม่มีพ่อใคร ไม่สนใจ <laughs> ถ้าเองยังไม่รู้ว่าพ่อกูเป็นใคร หรือพ่อตัวเองเป็นใคร ข้าก็ไม่รู้ แต่คราวนี้เนี่ย ทุกคนก็ยังต้องถามจ่าต่อแน่ๆเลยว่า เฮ้ยจ่าแล้วกองทัพบก กองทัพอากาศ กองทัพเรือ กองทัพโคสต์การ์ด กองทัพ อวกาศ แล้วเขาขั้นตอนนี้เหมือนกันหมดเลย เหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมด เขาไปที่เดียวกันหมดเลย แต่พอเข้าไปในออฟฟิศเนี่ยไอออฟฟิศศูนย์กลางเนี่ยที่เขาไปเนี่ย มันก็จะมีออฟฟิศเล็ก ๆ ที่เป็นของกองทัพนู่นๆอยู่นะครับ จาก จากการที่เอ่อ recruiter ที่เราเจอน้องๆสองท่านแรกเนี่ยเป็นคนหามา ถ้าถ้าอย่างกับจ่าเขาเข้ากองทัพเรือใช่ไหมตัวอย่างนะ เวลาเขาไปศูนย์กลางไอ้ที่ processing ไอ้ตึกนั่นอ่ะ เขาก็ไปเช็คอินที่กองทัพเรือ แล้วกองทัพเรือก็จะส่งให้เขาไปตรวจกับคุณมงคุณหมอ ถ้าเป็นกองทัพบกก็ไปออฟฟิศในกองทัพบกในตึกไอ้ไอ้ processing ตึกนั้นนะครับ แล้วก็ process ต่อไป นั่นแหละ ขั้นตอนมันมีแค่นั้นจริง ๆ มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลย มันมี เข้าได้ หรือเข้าไม่ได้ ไม่มีการงอกฎ ไม่มีการหักกฎ แหกกฎ ไม่มี โคตรสบายใจเลย ผมโคตรสบายใจเลย ผมทำงานนี้นะ ผมทำแบบไม่ต้องมานั่งกดดันคนข้างนอก ไม่สนใจว่าลูกคนนี้จะเป็นลูกพลโท พันร้อยพันเหรียญหมื่นเหรียญ ยศหมื่นยศพันอะไรก็แล้วแต่ไม่สนใจ เราใช้มาตรฐานเดียว จบครับ นะ จาก็ดันไปฟังข่าวเมื่อเช้า เปิดต้นคลิปมา ก็ขำๆนะครับ ไม่รู้ข่าวประเทศไหน <laughs> โอ้ยตายละ ตอนนี้เราอยู่ยี่สิบ ยี่สิบสอง แต่ทำไมยังย้อนกลับไปในอดีตอีก นั่ง time machine เกินเดินไปอวกาศ เดินไปในเวลาข้างหน้าได้บ่ <laughs> ก็หวังว่า คลิปนี้จะได้เห็นกระจ่างนะครับ ขั้นตอนของกองทัพอเมริกาก็ทำกันยังไง ก็ก็มีประมาณแค่นี้จริงๆครับ แล้วก็น้องๆก็ถูกส่งไป ง่ายสบายไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะทำให้หลายๆท่านหายสงสัยได้นะครับ แล้วก็ขอกราบอภัยถ้าละลาบละล้วงทำให้ใครไม่สบายใจนะครับ ก็พูดไปตามเนื้อผ้า ไม่ได้ไปกุเรื่องหรือก่อเรื่องหรือว่าไปพูดอะไรที่ไม่จริงนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เจอกันคลิปหน้ากับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD สวัสดีครับ